จากกรณีเพจเฟซบุ๊กหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ได้แจ้งข่าวเศร้าว่าหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของน้องเอน ดาวรุ่งประถมบันเทิงศิลป์ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ซึ่งก่อนจะเสียชีวิตไม่กี่วันเธอได้ขึ้นแสดงกับวงเป็นครั้งแรกจากนั้นได้มีแฟนเพลงมาคอมเมนต์พร้อมภาพว่าน้องแอนนภาพรหรือแอนประถมบันเทิงศิลป์ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวน้องด้วยครับน้องประสบอุบัติเหตุติรถคว่ำครั้งหนึ่งเคยร่วมงานกันบุญฉลองพระพุทธรูปวัดบัวหวายขอให้น้องสู่สุคติครับล่าสุดทางเพจหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ได้ย้อนคลิปวันแรกที่ได้พบแอนประถมบันเทิงศิลป์กับความประทับใจที่จำไม่ลืมพร้อมข้อความระบุว่าวันแรกที่เราได้พบกันวันแรกที่น้องแอนได้ก้าวเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันน้ำเสียงและการร้องที่เป็นเอกลักษณ์หน้าตาอันน่ารักและรอยยิ้มที่สดใสพวกพี่ๆและทีมงานจะขอจดจำน้องแอนในฐานะศิลปินและนางเอกหมอลำในครอบครัวประถมบันเทิงศิลป์ตลอดไปด้วยความคิดถึงและอาลัยยิ่งน้องแอนนภาพรประถมบันเทิงศิลป์